สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หนิงจะพามา เล่นสกีแบบว่าไอ้นี่นะคะ แบบยืนนะคะ สกีลิฟต์แบบยืนเนาะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาขึ้นไปข้างบนเนาะ เพราะว่าหนิงสกีลงมาคนละลานสกีนะคะ กับกับสกีลิฟต์ตัวที่ว่าไอ้นี่เนาะ เป็นแบบว่านั่งขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นไอ้นี่แบบยืนนะคะ นี่ นี่จ้าหนิงก็ขึ้นไปแล้วเนาะ นี่จ้ากล้องก็อยู่กับสามีหนิงนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบยืนนะคะ เป็น เป็นแบบว่าสกีลิฟต์แบบยืนนะคะ ซึ่งแบบนี้น่ะ มันเราต้องยืนให้อยู่นะคะเนาะ เราต้องยืนให้อยู่ เพราะว่ามันลื่นล้มง่ายมากเลยนะคะ นี่เนาะ เราก็ยืนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คือลานสกีเขาก็จะมีสกีแบบนั่ง แบบยืน แล้วก็แบบนั่งแบบเปิดอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนิงจะไอ้นี่ให้ดูเนาะ มันจะมีแบบนั่งแบบเปิดอีกแบบหนึ่งนะคะ คือเราก็จะไปเล่นทุกทุกลานเนาะ จะว่าไป เราก็แบบว่าไปเล่นสกีเราก็ไปเล่นแบบว่าทุกลานนะคะ คือแบบว่า ถ้าอันนี้เราก็ดูแผนที่แล้วก็เราก็จะไปนะคะ ไปแล้วมันก็จะมีสกีลิฟต์คนละแบบเนาะ ขึ้นมา นี่เนาะ แต่เราก็ไอ้นี่เนาะ หนิงก็ฝึกนะคะ คือสามีก็ฝึกให้เล่นให้ได้ทุกสกีลิฟต์นะคะ สกีที่ขึ้นไปข้างบนเขา คือเราต้องเล่นได้ทุกสกีนะคะเนาะ เราต้องไอ้นี่ได้เนาะ ต้องเล่นได้ทุกสกีลิฟต์แล้วก็ต้องลงลงได้ทุกทุกลานสกีนะคะ เนาะ นี่จ้าคือการเล่นสกีนะคะ นี่นะคะลานสกีลิฟต์แบบนี้น่ะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะมันจะสวยมากเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าหิมะมันปกคลุมต้นไม้ไปหมดเลยเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าสวย ถ้าหน้าหนาวนะสวยมากเลยนะคะ ถ้าถ้าขึ้นสสกีแบบนี้นะคะ จะเห็นวิวที่สวยมากนะคะสำหรับหนิงหนิงชอบชอบอันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเรา ถ้าเราขึ้นสกีลิฟต์อันนี้เราจะเห็นวิวแบบว่า มันจะเห็นวิวสวยเนาะ คือแบบว่าเราเห็นกับตาเหมือนกับว่าด้วยสายตาเปล่าเนาะ ถ้าเป็นสกีลิฟต์แบบนั่ง เหมือนกับว่าเขาติดป้ายโฆษณา เหมือนกับว่ามันเป็นกระจกเนาะ มันมันเห็นไม่ชัดเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยสกีลิฟต์แบบนี้ มันจะเห็นวิวสวย เห็นวิวชัดนะคะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมชาติเนาะ นี่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะหิมะมันจะปกคลุมหมดเลย ในต้นไม้ก็จะขาวไปหมดนะคะ ก็คือจะเป็นหิมะแบบว่าปกคลุมไปหมดเนาะ มันก็จะสวยสวยไปอีกแบบนะคะ คือช่วงนี้มันก็หิมะมันก็เริ่มละลายแล้วเนาะ มันก็เลยแบบว่าต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ย หิมะก็เริ่มละลายแล้ว มันก็เลยแบบว่าอันนี้เนาะแบบว่า ก็สวยไปอีกแบบเนาะ ไปอีกแบบอีกมุมนะคะ แต่หน้าหนาวจะสวยมากนะคะ หนิงจะชอบชอบช่วงหน้าหนาว เพราะว่า เพราะว่ามันสวย ลานสกีจะสวยนะคะ เนาะ นี่จ้ะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่เนาะ เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ นี่นะคะ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีป้ายบอกนะคะ เหลือสามสิบเมตรเนาะ ก็ปล่อยได้นะคะ มันเราก็จะปล่อยจ้ะ นี่เนาะ พวกนิงก็ขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะ นี่ ข้างบนแล้วจ้า แล้วก็จะสกีลงไปนะคะ คือตรงนี้สามีบอกว่า เดี๋ยวสกีลงไปร้านอาหารนะคะเนาะ เราก็เล่น คือพวกหนิงเล่น พวกหนิงก็เล่นเกือบทั้งวันนะคะ คือเล่นทั้งวันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็จะไปกินอาหารเนาะ ก็จะเราก็ต้องหา หาลานสกีที่เขา เขามีร้านอาหารข้างล่างนะคะเนาะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปชมร้านอาหารในลานสกีเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ การเล่นสกีที่นี่ เขาก็รักษาระยะห่างอยู่นะคะ นี่ ดูเมื่อยก็นั่งนะคะ <laughs> สำหรับคนที่ไอ้นี่เนาะ เมื่อยก็นั่ง เมื่อยก็พักนะคะ การเล่นสกีมันก็คือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ นี่เนาะ นี่ก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ คือลานนี้ก็ใช้นี่นะคะ นี่ ลงไปเรื่อยๆจ้ะ นี่เนาะ ซึ่งสามีหนิงก็บอกว่าให้หนิงสกีลงตามลงไปนะคะ เพราะว่าแกจะไปจองโต๊ะอาหารนะคะ เนาะ คือแกจะไปจองโต๊ะอาหารรอนะคะ แกก็จะลงไปก่อนนะคะ นี่เนาะ หนิงก็สกีตามลงไปจ้ะ นี่ให้แกลงไปก่อนเนาะ นี่จ้าสามีหนิงก็ แกก็บอกกับหนิงแล้วเนาะ เพราะว่าลานสกีตรงนี้มัน มันจะไม่ยากนะคะ มันจะตรงลงไปแล้วก็เป็นร้าน เป็นร้านอาหารเนาะ แกก็บอกหนิงว่าให้ตามลงไป เดี๋ยวแกจะลงไปก่อน เดี๋ยวแกจะไปจองโต๊ะไปจองโต๊ะซื้ออาหารอะไรรออย่างนี้นะคะ เนาะ นี่จ้าถึงเวลาหิวมันก็มีร้านอาหารร้านกาแฟร้าน อะไรอยู่อยู่ในละแวกนั้นนะคะคือเรา สกีลงมากินข้างล่างก็ได้นะคะแล้วมันก็จะมี มีร้านอาหาร ที่อยู่แบบว่า ยังไงอะข้างๆเนาะ ที่อยู่ข้างบนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่เราต้องสกีลงมาเนาะ แล้วมันก็จะมีร้านอาหารนะคะ นี่จ้า ก็มาถึงแล้วเนาะนี่ร้านอาหารบนลานสกีนะคะเขาก็จะอยู่สูงระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะเนาะ นี่จ้าเขาก็จะมีที่ ให้เราพักสกีเนาะ ให้เราพักไอ้นี่นะคะ ก็จะมีที่เก็บสกีให้เรานะคะนี่เนาะ มันก็จะเป็นร้านอาหารเขาก็จะเปิดช่วงนี่แหละค่ะช่วงที่คนมา มาเล่นสกีนะคะเนาะ ช่วงที่ไม่มีคนมาเล่นสกีเขาก็ น่าจะปิดนะคะเนาะ นี่เนาะก็เราก็เก็บสกีนะคะถอดสกีเก็บสกีไว้ นี่จ้าสามีหนิงก็มาก่อน แกลงมาก่อนนะคะ แกมา หา ที่ หาโต๊ะหาอะไรนะคะ หิวข้าวนะคะคือสกีแล้วก็ มากินกันเนาะ นี่จ้าบรรยากาศร้านอาหารก็จะอยู่ลงมานิดนึงนะคะนี่เนาะ นี่เนาะหนิงก็พามาชมบรรยากาศลานสกีนะคะว่าเขามีอะไรบ้างเนาะนี่เผื่อ เผื่อมีคนสนใจอยากมานะคะเผื่อมีคนสนใจอยากมาเที่ยวเนาะ ก็จะได้รู้แนวทางนะคะว่า เขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเนาะ นี่จ้ามันก็จะเป็นแบบว่าเขาก็ทำร้านอาหารอยู่ในหุบเขาเนาะ ในหุบเขาชมวิวสวยๆเหมือนกันนะคะนี่ช่วงหน้าหนาวน่ะจะสวยบอกเลยว่าหน้าหนาวสวย เพราะว่า อะไรก็จะขาวไปหมดต้นไม้ก็จะขาวไปหมดนะคะ จะสวยแต่ว่าก็ ก็หนาวเนาะนะคะนี่นะคะก็จะอยู่กลางหุบเขาแบบนี้นะคะนี่เนาะ เขาก็จะมี เก้าอี้มีโต๊ะมีอะไรให้เนาะ นี่จ้า พวกนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วจ้ะ ก็กินไม่หมดนะคะแต่ว่ากินเสร็จแล้วเนาะก็จะไปสกีต่อนะคะเนาะนี่ แล้วก็นั่งห่างกันนะคะนี่เนาะ จะไปสสกีต่อนะคะเพราะว่า เราก็จะสกีลงไปอีกนะคะเนาะก็จะถึง ถึงสกีลิฟต์เนาะ เราก็ต้องสกีลงไปอีกจ้ะนี่เนาะ คือ คือข้างในร้านบรรยากาศข้างในร้าน ก็ดีนะคะแต่หนิงไม่ได้ไปซื้ออาหารนะคะเพราะว่าสามีแกสั่งรอแล้วเนาะ นี่จ้ะ นี่เราก็ใส่สกีนะคะ ใส่สกีแล้วก็สกีลงไปจ้า ซึ่งการเล่นสกีก็สนุกนะคะ มันสนุกถ้าเราเล่นเป็นมันจะสนุกนะคะ ถ้าใครเล่นไม่เป็น ถ้ามีโอกาสได้หัดเล่นสกีหนิงก็อยากให้หัดเล่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นเป็นแล้วเราจะสนุก สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เล่นสกีอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็อยากให้หัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราหัดเล่นหัดเป็นแล้วน่ะ เราจะอยากเล่น เราจะรอหน้าหนาว แล้วก็รอเมื่อไหร่หิมะจะตกแล้วเราอยากจะเล่นสกีนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นเป็นแล้วมันจะสนุกหยุดไม่ได้เลยนะคะเนาะ มันจะสนุกจ้ะ นี่ นี่เนาะ เราก็เล่นไหลลงไปจ้ะ ไหลลงไปเรื่อยๆเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ สามีหนิงแกก็ แกก็ลงไปก่อนนะคะ นี่เนาะ แกถ่ายวิดีโอให้เยอะแล้วแกก็แบบว่าขี้เกียจรอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ นี่เนาะ ก็ ก็เล่นกันไปจ้ะ ตามภาษาเนาะ ตามภาษาของเรานะคะ เราก็ใช้ชีวิตในในแบบของเราเนาะ ใช้ชีวิตในแบบในสไตล์ของเรานะคะเนาะ นี่จ้า เราก็จะไอ้นี่เนาะ ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ จนถึงนู่นละจ้ะ จนถึงลาน จนสุดนะคะ ลงไปจนสุดแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ ปกติแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ที่เขามาเที่ยวที่นี่เนาะ แล้วเขาก็มาสกีมาดูแสงเหนือนะคะ เนาะ มันก็ใช้ชีวิตแต่ละคนก็ใช้ชีวิตตามสไตล์ของตัวเองเนาะ คนที่ชอบเหมือนกันโลกก็จะเหวี่ยงให้มาเจอกันนะคะเนาะ คือคนที่ชอบเหมือนกันสไตล์ชีวิตเหมือนกันโลกก็จะเหวี่ยงให้มาเจอกันนะคะ คือมาเจอกันในสถานที่เดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบไม่เหมือนกันนะคะ โลกก็จะเหวี่ยงออกเหมือนกันนะคะเนาะ นี่แหละจ้ะ นี่เนาะ ก็มันก็เป็นวิถีชีวิตนะคะเนาะ เป็นวิถีชีวิตทั่วๆไปนะคะ นี่ก็จะเป็นลานสกีของฟินแลนด์นะคะ นี่เนาะ พวกหนิงก็ลงไปนะคะ ลงไปเพื่อที่จะไปต่อ ต่อแถวสกีลิฟต์แล้วก็จะขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ ก็จะสกีลงไปใหม่นะคะ นี่เนาะ ก็คือแต่ละปีแต่ละปีเขาก็รับนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แถบนี้เขาจะรับนักท่องเที่ยวเยอะ ไม่ต่ำกว่าปีละหกแสนคนนะคะเนาะ แต่อันนี้เนาะเพราะว่าทางนี้มันสวยนะคะ มันมีแสงเหนือให้ดูด้วยเนาะซึ่งแสงเหนือมันก็ไม่ได้มีทุกที่ในโลกใบนี้นะคะ มันก็จะมีแค่เฉพาะขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เนาะ ซึ่งฟินแลนด์ก็หนึ่งในนั้นนะคะที่เห็นนะคะ